สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศ ไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือค่ะ กับช่อง YouTube แอวา Iceland วันนี้ว่าจะพาไปธุระข้างนอกนะคะ ดูเขาข้างหน้านะคะ เขาข้างหน้าก็จะมีน้ำแข็งนะคะ ก็มีหิมะนะคะ ปกคลุมภูเขาเห็นไหมคะ เหมือนกับภูเขามันได้ห่มผ้านะคะ ถ้าถ้าเขานี้นะคะ ถ้าเขานี้มันมีหิมะข้างบนนี่แสดงว่าอุณหภูมิในเมืองนี่นะคะ ในเมืองหลวงแถบแถบนี้จะต้องติดลบนะคะ วันนี้ก็หนาวจริงๆค่ะ วันนี้ติดลบสององศานะคะ หนาวจริงๆ แต่ว่าก็ต้องใส่เสื้อหลายๆตัวนะคะ นี่ค่ะ ไอซ์แลนด์นะคะ ตอนนี้ ตอนนี้กำลังจะสี่โมงเย็นนะคะ ใกล้ๆสี่โมงเย็นนะว่าจะไปธุระ จะต้องรีบทำธุระให้เสร็จก่อนสี่โมงเย็นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนกลับบ้านรถมันจะติด ถ้ารถติดนี่ มันเสียเวลานะคะ เราต้องรีบทำธุระเราให้เสร็จเลย อากาศดีนะคะ วันนี้ไม่มีลมไม่มีฝนไม่มีหิมะตกนะคะ มีแต่หิมะเก่าที่มันตกมาเมื่อเมื่อวันก่อนนะคะ นี่ค่ะ ถนนแถวนี้นะคะ มันมีหลายพักหลายตอนหลายความเร็วนะคะ เดี๋ยวว่าจะให้ดู อันนี้รถบรรทุกม้านะคะ ข้างหน้าว่าเนี่ย เขาเคลื่อนย้ายม้าโดยใช้รถลากแบบนี้นะคะ ได้ขึ้นทีละตัวค่ะ นี่ค่ะ ถนนมันมีหลายพักหลายตอนนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ความเร็วสูงสุด แปดสิบ นะคะ ไม่เกิน แปดสิบ ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ นี่หมายความว่า หมายความว่าอากาศจะต้องดีนะคะ ฟ้าต้องแจ้งแบบเนี้ยโอเค แล้วก็ถนนโล่ง ขับได้ แปดสิบ แต่ความจริงๆแล้วขับ หกสิบ ค่ะ ไม่มีใครเขาขับเร็ว แปดสิบ หรอก เพราะมันอันตรายนะคะ ถนนมันเล็ก ถนนมันแคบ แต่ว่าให้ดูฝั่งนี้สวยค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้จะสวยงามนะคะ มันจะมีต้นไม้นะคะ วันที่หิมะตกนะคะ แถวนี้จะสวยมาก เนี่ยค่ะ ถ้าเราอยากเห็นใกล้ๆต้องเดินนะคะ แต่ว่าต้องหาเวลามาเดินดูนะคะ มาค่ะ ตอนนี้ยังโอเคนะคะ คนกำลัง กำลังเลิกงานนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยรถจะเพียบเลยนะคะ นี่ค่ะ สังเกตภูเขานะคะ ไอซ์แลนด์นะจะมีแค่นี้ค่ะ มีภูเขาน้ำทะเลน้ำตกนะคะ ต้นไม้ไม่ค่อยจะมีนะคะ นี่ค่ะ เหลือต้นสนนะคะ ที่ยังไม่ตาย นอกนั้น ตายนะคะ รถรถไม่ค่อยเยอะนะคะ ตอนนี้ กำลังสบายสบาย อยู่เมืองนอกนะคะ ขับรถได้นี่ถือว่าสะดวกนะคะ ถ้าเราขึ้นรถเมล์เราต้องตรงต่อเวลามากๆนะคะ เพราะว่ารถเมล์เขาต้องตรงต่อเวลาจริงๆนะคะ ถ้าเราพลาดหนึ่งนาทีนี่ก็คือรถเมล์เขาจะไปก่อนเราแล้วนะคะ เขาไม่รอเรานะคะ เราต้องรอคันถัดไปรอบถัดไปนะคะ แล้วรถเมล์มันไม่ได้มีหลายสายนะคะ ถ้ารถเมล์แบบเข้าหมู่บ้านเราเนี่ยก็มีสายเดียวสองสายมันแบ่งกันวิ่ง ถ้าเมืองใหญ่ๆก็ บ้านในว่าจะมีรถเมล์ประมาณสาม สามสายนะคะ สามสาย แต่เราจะต้องตรงต่อเวลามากๆนะคะ หนึ่งนาทีก็มีค่าสำหรับคนขึ้นรถเมล์นะคะ ห้ามสายเป็นเด็ดขาด วันนั้นลูกก็ว่าไปนะคะ รถเมล์มันจะต้องมาถึงหน้าบ้านเลขสี่สิบสี่นะคะคือคือสี่สิบสี่นาที แล้วคราวเนี้ยลูกว่าออกไปสี่สิบสี่จุดเท่าไหร่เนี่ยไม่เกินไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ เราเห็นหลังรถเมล์ไหวๆมันไปแล้วนะคะ มันไม่รอเรานะคะ ลูกก็ว่าก็ต้องเดินกลับมาบ้านมาบอกแม่รถเมล์ไปแล้วว่ะ แต่ว่าต้องรีบไปส่งลูกเลยนะคะ เสียเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่ทันรถเมล์มันต้อง ต้องตกรถต้องรอรอบต่อไป ถ้าพ่อแม่ไม่อยู่บ้านไปส่งนะคะ นี่ค่ะ แถบนี้จะเป็นเขตอุตสาหกรรมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นร้านขายรถนะคะ ร้านขายรถ ร้านซ่อมรถนะคะ ศูนย์เขาเรียกว่าศูนย์ซ่อมบ่ ศูนย์ขายรถนะคะ เขาจะขายยี่ห้อฟอร์ดแล้วก็ยี่ห้อวอลโว่นะคะ
Ætlar þú að fara svo bara heim á þessum eða?
เอา Leggja bara hérna á meðan.
Stoppaði bara hérna og, og
Já, en hérna hérna alveg er meira.
þú ferð.
Ég er vera hérna í tvær mínútur.
Ok.
Já. นี่ค่ะ ว่ามาธุระนะคะ ในนี้นะคะ เอาเอาลิกล่ามา มาธุระในนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้ดูถนนนะคะ มันเป็นน้ำแข็งนะคะเนี่ย เราต้องเดินอย่างระวัง <coughs> หนาวนะคะ ดูภูเขาฝั่งทางนู้นนะคะ เห็นมันอยู่ใกล้ๆอย่างนี้แต่มันไกลนะคะ เราต้องขับรถอ้อม ขับรถอ้อมไปไปแบบประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ กว่าจะถึงตรงฝั่งทางนู้นนะคะ ต้องอ้อมไป หนาวอ่ะ นั่งรอในรถนะคะ แฟนว่าเข้าไป ว่านั่งรอในรถนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนในว่าทำงานข้างในนี้นะคะ เป็นคน iceland เพื่อนทำงานอยู่ในนี้ มาธุระแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับ หนาวมากนะคะ อุณหภูมิอ่ะ แต่ว่าจะให้ดูนะคะ มันติดลบสองนะคะ มองไม่เห็นป่ะ มันแจ้งมาก เนี่ยค่ะ อุณหภูมิติดลบสอง นี่ค่ะ รถมันจำเป็นนะคะสำหรับเมืองนอก เพราะว่ามันหนาวค่ะ ถ้าเราไม่ได้ขับรถนะคะ เราก็ต้องเดินจากป้ายรถเมล์มาตรงนี้นะคะ แล้ว iceland มันหนาวนะคะ บางทีอากาศไม่เหมาะ ไม่เหมาะกับการเดินนะคะ ลงรถเมล์ปุ๊บต้องรีบวิ่งนะคะ ต้องรีบวิ่งเข้าตึก วันนี้ก็อากาศดีนะคะ แล้วห้างเฮิงก็คงจะคึกคักนะคะ หลังเลิกงานเพราะว่าเงินเดือนออกกัน แล้วคนไม่ได้ช้อปปิ้งมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเพราะว่าอากาศไม่ดี แล้วก็ปลายเดือนนะคะ วันนี้คึกคักมากนะคะ คนต้องไปช้อปปิ้ง ลูกไว้ว่าก็เตรียมรอแล้วแม่เมื่อไรจะพาไปนะคะ แต่วันนี้ดูสถานการณ์ก่อนนะคะ สถานการณ์ในว่าจะขยันออกไปช้อปปิ้งหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวยังไงจะอัปเดตให้ให้ดูนะคะ ว่าถ้าไปช้อปปิ้งแล้วจะได้อะไรนะคะ คลิปนี้ต้องฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ